ม
ให้หมอตกใจ
โอ้ดีที่ดูผ้าปูมันนี่อย่างน่ารักเลยอ่ะ โอ้โห
เดียว เน้นเก็บไว้
แน่นอนวะ เดี๋ยววันหลังกูชวนไปกางเต็นท์ว่ะ
ป๋าทำไมไม่หนึ่งนาทีเลยล่ะ
อะไร
เด้งดิเด้งดิโอ้โห
ยัง มา
นี่ครับการกางเต็นท์วันนี้
พลาด
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเกินเกินนาทีแล้ว
เปิดกดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลืมปลด
แดง
นี่
เรียกมาแล้ว
เงาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย นี่ นี่โอ้โหมากางเต็นท์กับเตียนปอนวันนี้ นี่ พามาลำบากอ่ะ เข็ดไปหลายคนแล้วนะปอน <laughs> มามาคอนเสิร์ตอ่ะ เออไม่เป็นแบบดึงแบบล่มเหรอ
ใช่ เราว่าดีนะแบบเนี้ย
ดูดิ
กลางง่ายเลย
มันจะหักว่านานๆในขา
ก็ถ้าเกินยี่สิบครั้งก็มีโอกาส
เอาเวลาตอนพับเก็บอ่ะมันจะหักตอนเก็บอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยแต่ผมน่ารักเว้ย เนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เราเวลานอนแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เราหาอะไรมาทับไว้ข้างในเนี่ย ดูดิโอ้โหบอกแล้วเอาหลังใหญ่ผมมาป่านนี้
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ยากยาก